คุณจะพูดอะไรนะ ถ้าถ้าเป็นในฐานะบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่สวไม่มีใครสนใจคุณหรอก ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเขาไม่อยากแยแสคุณ คุณลาออกจากสวซะ เพราะตำแหน่งสวของคุณอ่ะ มันมีเรื่องศักดิ์ศรีของชาติค้ำอยู่เพราะมันเป็นตำแหน่งในชาติอะเนาะ ผมเนี่ยไม่ใช่ทหารแต่ผมชอบทหาร ผมใส่เสื้อทหารอย่างเงี้ย ถ้าผมไปหลอกว่าผมเป็นทหารเงี้ย ทหารเขาเสียหาย แต่นี่แต่นี่ผมไม่ทำไง เพราะผมเพราะผมเพราะผมชอบทหารเฉยๆผมก็ใส่เสื้อทหาร การที่ผมพูดเนี่ย ถ้าผมไม่บอกว่าผมไม่ใช่ทหาร ทหารก็อาจจะเสื่อมเสื่อมเสีย มันก็มันก็ทำคือทำเรื่องผิด แต่คุณเป็นสวแต่คุณเลือกที่จะพูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์อย่างนั้น มันไม่ใช่มีไม่แค่ไม่มีประโยชน์นะ มันไม่ใช่ความจริงด้วย คุณจะพูดอะไรนะ ถ้าถ้าเป็นในฐานะบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่สวไม่มีใครสนใจคุณหรอก ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเขาไม่อยากแยแสคุณ คุณลาออกจากสวซะ เพราะตำแหน่งสวของคุณอ่ะ มันมีเรื่องศักดิ์ศรีของชาติค้ำอยู่เพราะมันเป็นตำแหน่งในชาติอะเนาะ ผมเนี่ยไม่ใช่ทหารแต่ผมชอบทหาร ผมใส่เสื้อทหารอย่างเงี้ย ถ้าผมไปหลอกว่าผมเป็นทหารเงี้ย ทหารเขาเสียหาย แต่นี่แต่นี่ผมไม่ทำไง เพราะผมเพราะผมเพราะผมชอบทหารเฉยๆผมก็ใส่เสื้อทหาร การที่ผมพูดเนี่ย ถ้าผมไม่บอกว่าผมไม่ใช่ทหาร ทหารก็อาจจะเสื่อมเสื่อมเสีย มันก็มันก็ทำคือทำเรื่องผิด แต่คุณเป็นสวแต่คุณเลือกที่จะพูดอะไรที่มันไม่มีประโยชน์อย่างนั้น มันไม่ใช่มีไม่แค่ไม่มีประโยชน์นะ มันไม่ใช่ความจริงด้วย